หลับตานะหลับตาทำจิตให้เป็นสมาธินะ อย่าฝืนนะร่างอย่าฝืนนะไม่ต้องคิดอะไรนะ ร่างอย่าฝืนนะร่างอย่าฝืนนะ ร่างอย่าฝืนนะร่างอย่าฝืนนะ มึงจะหนีไปไหนนะมึงอยากหนีไปไหนนะ ปะโตเมตังบรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังบรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังบรชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุตินะออกมา ไอสิ่งชั่วร้ายมันจงออกมามันออกมามึงอย่าหลบอย่าซ่อนในร่างนี้นะ มึงจงอย่าหลบอย่าซ่อนมึงต้องดิ้นรนมึงทนอยู่ไม่ได้นะมึงออกมาคุยกับกูมึงต้องออกมามึงออกมา ออกมาออกมานิจานิจากาเยกาเยเจโรเจโตวุติวุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกยะสังติกยะสังติ อนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวุติวุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกยะสังติกยะสังติ ออกมาออกมาลงมาลงมาลงมาออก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 มาที่ล่างออกมาที่ล่างออกมาออกมาออกมามาคุยกันมาคุยกัน ออกมาน้ำออกมาน้ำออกมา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  อนิจจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวุติวุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกยะสังติกยะสังติออกมา จงออกมาน้องออกมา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 มาคุยกับกูมาคุยกับกู เฮ้ย อยู่ทำไมหลบทำไมออกมาออกมา ออกมาดิ ออกมาออกมาคุยกัน มาคุยกันจะเอาไง มึงจะเอายังไงมึงเป็นใครมาจากไหน มึงเป็นใครมาจากไหนใครสั่งให้มา ใครสั่งให้มามึงอยู่ทำไม ออกมานะมึงออกมาออกมา หลุดไปนะจงหลุดไปจงหลุดไปนะหลุดไปด้วยมนต์ของกู มึงจงหลุดไปด้วยมนต์ของกูอยู่ไม่ได้ร่างนี้นะ มึงอยู่ไม่ได้มึงไปนะมึงไปนะมึงหลุดไปนะมึงหลุดไป หลุดไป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  หลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไปเลยหลุดไปเลย หลุดไปหลุดไปหลุดไปจงหลุดไปนะหลุดไป หลุดไปหลุดไปหลุดไปเลยมึงมึงหลุดไปอยู่ไม่ได้ อยู่ร่างนี้ไม่ได้มึงหลุดไปหลุดไป มึงจงหลุดไปนะบัดนี้นะ มึงหลุดไปนะหลุดไป หลุดไปจงหลุดไป หลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไปหลุดไปหลุดไปออกไปมึงออกไป ออกไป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  นายะนาวุธังนายะนาวุธังนายะนาวุธัง หลุดไป ไป ไป หลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไปอย่ามาสู้กูเลย ไปเถอะ ไปเถอะ ไป เด็กมันจะทำมาหากินนะมึงออกไปเถอะ นะมึงออกไปมึงอย่ามาจองล้างจองผลาญนะ มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นนะ มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นกูยังไม่ทำอะไรมึงนะมึงออกไปซะนะ มึงออกไปซะนะ มึงออกไปซะกูไล่เฉยๆนะ กูไล่มึงเฉยๆออกไปซะ คนมันจะทำมาหากินนะ ไป ไป ออกไป อย่ามาสู้กับกู อย่ามาสู้กับกู กูจะฝังจมดินนะถ้ามึงสู้อะนะ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะมึงนะ ไป ไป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 หลุดไปหลุดไปหลุดไปไป ไป ไป ไปออกไปออกไปออกไป ไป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  มาทางไหนมึงไปทางนั้น ไปทางไหนอ่ะกลับไปทางนั้น เออ จะอยู่ในร่างนี้ทำไม มันจะทำมาหากินนะมึงนะ ไปหลุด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 ไป หลุดไปหลุดไปหลุดหลุดหลุด หลุดไปหลุดไปด้วยมนต์ของกูนะ ยามานะสายามานะสายามานะสา ยามานะสายามานะสาในยะนาวุธัง ในยะนาวุธังมึงออกไปนะมึงร้อนรนอยู่ไม่ได้ มึงอยู่ไม่ได้มึงร้อนรนมึงอยู่ไม่ได้ในร่างนี้ ออกไปซะออกไปซะนะออกไปซะนะ ออกไปซะนะออกไป ออกไป ไป ไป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  เฮ้ย จะหลบจะซ่อนทำไม ฮะ จะหลบจะซ่อนทำไม หลบจะซ่อนทำไม ไปไปไปหลุดไปหลุดไปหลุดไป หลุดไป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  ไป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  มา เป็นไงวะ
ครับ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
เออ